โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา
เช้านี้ได้กินผัดหมี่อย่างอร่อยเลยเนาะ
อืออร่อยเนาะ ดีนะที่เรามาทันไม่งั้นอดกินแน่นอน
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้เรามีสมาชิกหรือว่าเพื่อนใหม่นะครับมาสู่ห้องเรียนของเรา เดี๋ยวจะให้เพื่อนใหม่แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องพอดอยู่อยู่ชั้นป สาม มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
น้องพอสไปนั่งกับเพื่อนเลยครับ นี้คุณครูจะมาเรื่องครับคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา ครับนักเรียนใครจำได้บ้างครับว่าคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา ครับ ผ้าไหมดีนี่อยู่ที่อำเภออะไรครับ
เมื่อคืนนี้ได้ไปงาน
อ่านดังๆอีกครั้งครับอำเภอ
งานบ้านแม่ ไม่ได้
พูดพร้อมกันครับอำเภอ
อุ้ย เมื่อคืนผัดหมี่อย่างอร่อยนะ ผัดหมี่คืออะไรล่ะ มาโคราชไม่ได้กินผัดหมี่อย่างผ่านเลย
มีโคราชใครเคยกินบ้างครับยกมือขึ้นโอ้ดีมากครับ
เฮ้ยวันนี้นะเอจะผัดผัดหมี่ไปเราไปดูกันไป เราจะได้กินนะ ไปไหนกันไปดูนะเอผัดผัดหมี่
มเอย
ป้าเอทำพัดมีอยู่นี่ นางขอดูดา
มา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 สอนแล้วจำให้ได้นะ
จ้า จ้า
โอชัยยะชาชิชา
หั่นหมูก่อน
ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่องนักเลงละทำเก่งว่างกามคนโคราชไม่ทำลังใจดำละไม่มี
แล้วเราก็ตำหอมตำกระเทียม อ่ะ ก็ใส่หมู
โอชัยยะชาชิชา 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 จะเลี้ยงดูปูเสือและทุกสิ่งให้เซ็ตจะพาไปกินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดูของดีไปกินกุนเชียงระรสชาติเรื่องชื่อไปดูผ้าไหมทอมือหรือว่าจะกินผัดหมี่ขนุนน้อยนาพุทรามะม่วงคนโคราชเขาไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี
ต้นหอมลูก
โอชัยยะชาชิชา โอชัยยะชาชิชา
ได้หรือยังครับ
โอชัยยะชาชิชา
ได้แล้วครับผม
โอชัยยะชาชิชา
หอมย่าง
จะพาไปดูเขาปั้นหม้อปั้นไหทั้งหม้อเล็กหม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หม้อใหญ่ที่ด่านเกวียนก็มี หรืออยากจะเที่ยวเมืองเก่าโบราณเพราะเอ่ยชื่อเท่านั้น
โอ้หอมจัง
โอ้น่ากินจัง
นี่ นี่ใช่ไหมผัดหมี่โคราช ใช่ โอ้ อร่อยจังเลย ที่เพชรบูรณ์ไม่มีเลยนะเนี่ย
โอ้อร่อย
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
อุ้ย อร่อยเหมือนคำขวัญของโคราชเลยคืออะไรอ่ะคำขวัญ
เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหิน ดินด่านเกวียน
จากมิตรภาพสู่อาหารบ้านฉัน ในจานบ้านเธอ ที่บอกถึงเอกลักษณ์ของโคราช ผ่านเมนูที่มีชื่อว่า หมี่โคราช